สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับมาอยู่ที่อำเภอปงจังหวัดพะเยาครับพบกับชาวนาวัยรุ่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกิติศักดิ์ว่องกิจนะครับ คือ ผมก็ได้ช่วยเหลือพ่อแม่ทำนานะครับ <coughs> คือผมจะอธิบายระบบน้ำระบบน้ำในนาผมนะครับ ซึ่งพื้นที่ลักษณะภูมิประเทศในนาผมเป็นเป็นนาไม่มีชลประทานนะครับ คือมีแหล่งน้ำเป็นของตัวเองนะครับ คือ จะมีบ่อบ่อ อยู่หัวนานะครับ คือเป็นที่สูง และมันเป็นที่ลาดลงมาหาที่ต่ำนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบ่อเล็กๆอีกนะครับ คือระบบส่งน้ำมันจะผมจะวางท่อนะครับ วางท่อตามคันนานะครับ ท่อสองนิ้วครับ ท่อ พี วี ซี ครับผม แทนการขุดร่องน้ำเนื่องจากมีน้ำใช้น้อยนะครับ เพราะไม่ไม่เหมือนในชลประทานนะครับผม คือ เมื่อส่ง ส่งน้ำนะครับ จะส่งตามท่อ แล้วติดหัวสปริงเกอร์ครับ เพื่อให้ ที่นาได้มีความชุ่มชุ่มฉ่ำนะครับ คือไม่ถึงกับน้ำน้ำขังครับ เนื่องจากทรัพยากรทางน้ำของเรามีไม่มากนะครับผม คือถ้า ถ้า สูบน้ำจากในบ่อนะครับ ลงมาน้ำก็จะหลากหลากมาแล้วก็จะมาเก็บไว้ที่บ่อตัวเล็กๆนะครับ ทางลุ่มนะครับ คือเป็นลักษณะของเหมือนกับน้ำวนนะครับ คือ ไม่ไม่สูญหายไปไหนครับผม ออกจากบ่อ ข้างบนแล้วผ่านทุ่งนามาหาบ่อข้างล่าง แล้วก็สูบจากบ่อข้างล่างไปนำไปใช้ได้อีกนะครับ คือถ้าไม่มีบ่อข้างล่าง คืออย่าปล่อยน้ำทิ้งเสียเปล่าประโยชน์นะครับ เนื่องจากเป็นที่ราบลุ่ม เป็นคือลักษณะของพื้นที่มันไม่เรียบอะครับ คือมีความชันของพื้นที่อยู่นะครับผม คือการให้น้ำของนาก็คือ ใช้หัวฉีดสปริงเกอร์นะครับ ฉีดเพื่อให้หน้าดินมีความชุ่ม มีความชื้นนะครับ คือไม่ไม่ถึงกับมีน้ำท่วมขัง เพื่อรักษาสภาพหน้าดินไว้นะครับ เนื่องจาก น้ำเรา มีไม่เหมือน ทางพื้นที่อื่นนะครับผม ซึ่งผมก็ทำนาได้ไม่เยอะนะครับ ในปีนี้เนื่องจากต้องทดลองดูของสภาพน้ำก่อนนะครับผม และ และพื้นที่นาตรงนี้ ก็ ผมไม่ใช้ในของ สารเคมีในการปราบศัตรูพืชหรือว่ายาฆ่าหญ้านะครับผมจะใช้ในของธรรมชาติทั้งหมดเพื่อรักษา สมดุลของพื้นที่ผิวดินนะครับ เพื่อให้ใช้ได้นานยิ่งขึ้น แทนที่จะไปใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็ใช้เป็นปุ๋ยพืชสดปุ๋ยหมักแล้วนะครับ แทนว่าใช้มาประยุกต์ใช้ และเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการทำนาด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ